โอเคครับ ก็ตอนนี้นะฮะ เราหิวอะ หิวมาก เราจะมาทำเมนูอะไรดี เมนูมาม่าสูตรมั่วๆ เพราะเรามั่วอยู่แล้วนะครับ มา เราไปทำกันเลย อุ้ย ขั้นตอนแรกนะครับ ต้มน้ำให้เดือด ระหว่างต้มน้ำนะครับ แล้วข้าว อ้าว อยู่ไหนอะ
แกะให้หน่อย
ปลาหมึกหาย
นี่ไง
อ๋อ ระหว่างต้มนะครับ เราก็เอาปลาหมึก เอาวัตถุดิบของเราเอาไปแช่นะครับ
ใส่หมดเลยบ่ กุ้ง ไหวเข้าเลย
ตามใจ ตามใจ
โอเค ใส่หมดเลยเนาะ
แล้วก็เอาหมูไปแช่ ต้องเข้าเอาหมูแช่ด้วย โอเค
ถ้าคนเอามาแช่เนี่ย มันแช่
รอน้ำเดือดนะจ๊ะ
ใส่หมดเลย
ถ้าเดือดแล้วไปขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไป ใส่กุ้ง ใส่ลงไป กุ้ง ปลาหมึก หมูนะ ใส่ลงไปเลย โอเค กุ้งนี่ยังไม่ละลายเลย นี่ มันก็ละลายในน้ำปึ๊บ ใส่ลงไปเลย บึ๊บ นี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไป
ยังนะ
ปลาหมึกใส่ไหม ปลาหมึก ปลาหมึก ใส่ ปลาหมึกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ใส่ลงไปหมดเลย
เส้นเขาลูก
บึ๊บ เส้นเขาก็ต้มหม้อนี่ไง
เนี่ยนี่เปิดแค่นี้
ผังเปิดอย่างเตี้ย ใส่ลงไป ใส่ลงไป รอก่อน เราลืมขั้นตอนหนึ่งนะครับ คือเราต้มใช่ไหม แล้วเราลืมใส่เกลือในน้ำ ใส่ลงไป อย่างนี้ แล้วก็รอให้มันสุกเลยนะครับ ตอนนี้นะคะ หมูเราจะทำเป็นหมูสับนะครับผม โดยเชฟกาฟิล มันแข็งไปมั้ง รอมันละลายกว่านี้เดี๋ยว ใช้มีดควรระวังด้วยนะครับผม ฟิวระวัง ระวัง โอเค เดี๋ยวรอหมู รอหมูละลาย เดี๋ยวเราไปใส่หมูกันนะฮะ เดี๋ยวรอหมูละลายก่อน ปิ้ว ตอนนี้หมูสับเราได้แล้วนะครับผม ใส่หมูลงไป ผมล้างมือแล้วนะครับ อย่าบ่นเด้อว่าสกปรก ล้างเรียบร้อย นี่ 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 หมูทำไมมันสุกเลยวะ เราจะไม่ประมาทนะฮะ เราจะต้ม ต้มนานๆ โอเค ต่อไปนะก็จะเป็นขั้นตอนเอาน้ำใส่มาม่านะครับ ไปขั้นตอนต่อไป เอ้ย ต่อไปนะฮะก็จะมาแกะมาม่านะฮะ อันนี้ของ ฟิว ฟิวเอา ต้มยำกุ้งหรือเอาน้ำข้น เอาน้ำข้นหรือธรรมดา
เอาแบบนี้
โอเคเอาธรรมดา เราจะมาแกะกันนะฮะ โอ้ย ที่ตั้งกล้องก็ไม่มีเนาะนะฮะ ที่ตั้งกล้องแป๊บ โอเค มาแกะ
ผมคีบมันไปเลยนะครับท่านผู้ชม โบเลยครับ
นี
โอ้โห่ โทษครับ
โคตรน่ากิน ผง น่ากินนะครับ กินเลยได้ไหมไม่ได้
โทษครับดูนี่ครับโอ้โหครับ
อุ้ย ของกาฟิวทำไมข้นกว่าของผมเนี่ย
ครับ
ของต้นข้าวก็จะเป็นอันนี้นะเพราะว่าต้นข้าวกินเผ็ดไม่ค่อยได้ ก็จะเอาสองซองนะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาใส่มาม่านะครับ ใส่ลงไปอันนี้ของต้นข้าว ของพวกผมกินแบบคัพนะครับ ใส่ลงไป
ทุกคนครับ
พอก่อนมา สุกยังนี่ ไม่ใช่มาม่านะอันนี้อ่ะสุกยัง ปิดแก๊สเลยละกันเพราะว่าหมูสับเราใส่นานแล้ว แกะเลยนะครับไปเชฟกับฟิโอไปตวง โอเคโอเค เราจะเอามาม่าที่เหลือใส่นะครับ ตัดไปตอนกินเลยละกัน เป็นไงบ้างกาฟิว รสต้มยำกุ้ง
อร่อยครับ อร่อย
ชิมปลาหมึกนะครับเชฟกาฟิว
ได้ครับ
โอเคเลยกินเลย ใครที่ยังไม่หิวข้าวนะครับวันนี้เราจะมากินยั่วนะครับผม ชิมกุ้งก่อนเลยละกัน
อืม
กุ้งกุ้ง จุ้ง
ปลาหมึกโคตรอร่อยเลยครับ
ของนี่เองอ่ะ
เอาเพื่อนไปนั่ง
นี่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 
เอาไว้นั่งไป
เออคุณละเอ้ย กุ้งตก กินไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาทิ้งแป๊บ ชิมน้ำซุปแป๊บ โคตรเข้มข้นเลย
หมูสับ ทุกคนครับ หมูสับ
เอาเลย
เดี๋ยวก่อนครับ มันตักไม่ได้ นี่ครับ
ต้องข้าวไม่อยู่ในกล้อง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โคตรอร่อย